วิเคราะห์บอลวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ พศ 2565 นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึก FA คัพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับเจอกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับเตะกันในเวลา1ทุ่มตรงครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านกับลิเวอร์พูลนะครับเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยู่อันดับที่2นะครับ แข่งไปแล้ว22 นัดชนะ 14 เสมอ 6 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 58 เสียไป 19 ประตูมีอยู่ 48 คะแนนครับ ส่วนคาร์ดิฟนะครับอยู่อันดับที่ 20 ของเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับแข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ไป 15 เกมยิงได้ 31 เสียไป 48 ประตูมีอยู่ 29 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 6 นัดหลังสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลครับเอาชนะได้ถึง 5 ครั้งแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลครับเสมอกับคาร์ดิฟไป 1 ครั้งนะครับแล้วก็คาร์ดิฟนะครับไม่เคยเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยในรอบ 6 เกมหลังสุดนี้ ผลงานที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมนะครับฟอร์มของลิเวอร์พูลใน 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้ 3-1 ครับ ส่วนคาร์ดิฟนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่คาร์ดิฟนะครับบุกไปเอาชนะบาร์นสลีย์มาได้ ด้วยสกอร์1-0 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ จะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับก็จะมีผู้เล่นที่กำลังเรียกความฟิตอยู่เนี่ยอยู่ถึง 5 รายนะครับก็จะแยกไปเป็นผู้เล่นที่กลับมาจากการรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นอาริซอนกับฟาบินโญ ที่ไปเล่นให้กับบราซิลนะครับส่วนลุยดิอาส ริมเส้นตัวรุกตัวใหม่ของลิเวอร์พูลก็เพิ่งกลับจากการมาเล่นให้โคลัมเบียและอีก2รายนะครับที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นฮาวิเอเลียสกับเตียโกอาคันตาร่านะครับ1รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นดีวอกโอริกี แล้วก็2รายที่ยังติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็เป็นแนวรุกตัวสำคัญของลิเวอร์พูลทั้ง2คนเลยไม่ว่าจะเป็นโมเมซาร่ากับซาดิโอมาเน่ที่ทั้ง2รายนะครับ พาทีมชาติของตัวเองเข้าชิงชนะเลิศและเจอกันเองในรอบชิงนะครับ โดยวันนี้นะครับเจอเก้นคล็อปจะวางระบบ 4-3-3 นะครับตรงกลาง 3 คนวันนี้จะใช้เจมินเนอร์ มอร์ตันแล้วก็อเล็กซ์ออกเลตชัมเบอร์เลนนะครับแล้วก็ 3 ประสานหน้าวันนี้จะใช้เคอร์ติสโจนเฟอร์มิโนแล้วก็กอนดอนนะครับส่วนฝั่งคาร์ดิฟซิตี้นะครับวันนี้จะมีผู้เล่นที่ไม่สามารถลงได้ก็จะเป็นคอดี้เดเมอร์นะครับ1ตัวแล้วก็2รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นชอนมอริสันกับโรบินโควิลนะครับ โดยวันนี้นะครับคาร์ดิฟซิตี้จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับคู่กองหน้าวันนี้จะเป็นฮูกิลจับคู่กับเอ็กเปียซูนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับ เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่อยู่คนละระดับดิวิชั่นกันนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัด แล้วก็เสมอไป 1 เกม โดยที่ลิเวอร์พูล 5 นัดหลังสุดนี้ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ เรียกได้ว่า ลิเวอร์พูลยังคงมีมาตรฐานในการเล่น แล้วก็ยังรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคาร์ดิฟซิตี้นะครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเรียกได้ว่าก็ฟอร์มสวิงสวิงนะครับ เรียกว่า ชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ไม่ถึงกับดีมากแต่เริ่มมีทรงนะครับสำหรับคาร์ดิฟซิตี้เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ 2 ลูกนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะส่งผู้เล่นตัวสำรอง ผสมผสานกับผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่ง ลงสู้กับคาร์ดิฟซิตี้ซึ่งคาร์ดิฟซิตี้ผมยังมองว่าเกมวันนี้ 80%เป็นผู้เล่นชุดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่คุณภาพผู้เล่นของคาร์ดิฟนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือชุดสำรองนะครับมาเจอกับลิเวอร์พูลในชุดนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าผู้เล่นดาวรุ่งหลายๆคนของลิเวอร์พูลก็ได้รับโอกาสมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นมอร์ตันหรือกอร์ดอนนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วย ฉะนั้นคู่นี้จากเรทราคา 2 ลูกนี้ ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลลุ้นเม็ด 3 ฟันธง ไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นศึก FA ครับนะครับ เป็นคู่ระหว่าง Nottingham Forest ครับ เจอกับ Leicester City คู่นี้จะเตะกันในสนาม City Ground นะครับ เตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับ Nottingham Forest อยู่ในระดับ The Championship นะครับ อยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ไป 10 เกม ยิงได้ 39 เสียไป 31 ประตู มีอยู่ 43 คะแนนครับ ส่วนเลสเตอร์นะครับอยู่อันดับที่ 10 ของพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ไป 8 เกม ยิงได้ 34 เสียไป 37 ประตูมีอยู่ 26 คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดฟอเรสต์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอกันไป 5 ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งเลสเตอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับของเจ้าบ้านเจ้าป่า Nottingham Forest เก็บชัยชนะไปได้ถึง 7 นัด แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ Forest นะครับพลิกล็อกแพ้ให้กับ Cardiff City ไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับ ส่วนเลสเตอร์นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เลสเตอร์เปิดบ้านเสมอกับไบรตันโฮฟอัลเบียนไปด้วยสกอร์ 1-1 ครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ Line @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับ เป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับ เป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาครับเจอกับแอตเลติโกมาดริด ก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำลาลิก้าในวันนี้อีกหนึ่งคู่นะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามคัมป์นูนะครับ เตะกันในเวลา 4 ทุ่ม 15 นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ 5 นะครับ แข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ไป 4 เกม ยิงได้ 32 เสียไป 23 ประตูมีอยู่ 35 คะแนนครับ ส่วนตราหมีแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับที่ 4 นะครับ แข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 36 เสียไป 26 ประตูมีอยู่ 36 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับ เป็นฝั่งบาร์ซ่าเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เสมอกันไป 4 นัด แล้วก็เป็นฝั่งแอตมาดริดครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดของบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด เสมอไป 6 เกม โดยที่ 10 เกมหลังสุดนี้บาร์ซ่ายังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับ ส่วนแอตเลติโกมาดริดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 5 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่แอตมาดริดเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไปได้ด้วยสกอร์3-2 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งบาร์เซโลนานะครับ รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเกมมองลองเล่ซามูเอล อุมติตี้ อันซูฟาติ เซเจโรเบโต เอริกกาเซีย แล้วก็เอริกบาลเด นะครับ ส่วนหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเมมฟิสเดปายนะครับ โดยวันนี้คาดว่าชาบี้เอร์นันเดสจะวางระบบ 4-3-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีเปรี่ เซโกบุตเกตแล้วก็แฟรงค์เดยองนะครับ ส่วน 3 ประสานในด้านหน้าวันนี้จะใช้เฟรันตอเรส ลุกเดยอง แล้วก็กาบี้นะครับ ส่วนฝั่งแอตเลติโกมาดริดนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บไม่มี มีแต่นักเตะที่เช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับ ก็เป็นเจฟฟี่คอนด็อกเบีย อองตวนกิสมัน แล้วก็มาโกสโยเรนเต้นะครับ โดยวันนี้คาดว่าแอตเลติโกมาดริดจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับ คู่ตรงกลางก็จะเป็นโกเก้จับคู่กับเดอปอลนะครับ แล้วก็คู่หน้าวันนี้จะใช้แองเกลโกเลียจับคู่กับลุยส์ ซัวเรสนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนฟอร์มโดยรวมนะครับบาร์เซโลนา5 นัดหลังสุดชนะไป 2 เสมอ 3 โดยที่ 5 นัดหลังสุดนี้บาร์ซ่ายังไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับ ส่วนแอตเลติโกมาดริดนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ ซึ่งแอตมาดริดระยะหลังนะครับถึงแม้จะมีฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาบ้าง แต่ฟอร์มเก่งของแอตมาดริดในฤดูกาลนี้หาไม่เจอจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วนะครับบาร์ซ่าว่าแย่แล้วนะครับแอตมาดริดในช่วงหลังนี้หนักหน่วงกว่านะครับ ตอนนี้บาร์ซ่าสถานะทีมเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังฟื้นตัวนะครับ สวนทางกับฝั่งแอตเลติโกมาดริดที่ฟอร์มลุ่มลุ่มดอนๆในช่วงนี้นะครับหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลย เรทราคาเปิดมาที่ บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ปปนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในคู่นี้โอกาสที่จะเสมอมีสูงมากเนื่องจากทั้ง 2 ทีมนะครับ จะต้องเล่นกันแบบรัดกุมเพราะว่ามีผลโดยตรงกับการเปลี่ยนอันดับบนตารางคะแนนถ้าแอตมาดริดแพ้หรือว่าพลาดท่าให้กับบาร์เซโลนาในวันนี้นะครับบาร์ซ่าจะแซงแอตมาดริดขึ้นไปอยู่ที่ 4 แทนนะครับฉะนั้นทีมอย่างแอตมาดริดในวันนี้คาดว่าน่าจะมาเล่นแบบละเอียดแล้วก็เล่นเน้นรับและรอโต้กลับนะครับส่วนฝั่งบาร์เซโลนาเองผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับบาร์เซโลนาชุดนี้ก็ยังไม่ได้เหนือกว่าแอตมาดริดสักเท่าไหร่ฉะนั้นครับคู่นี้จากในราคานี้ขุมกำลังตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมถ้าเทียบกันแล้วคู่นี้มีโอกาสสูงมากที่จะออกมาผลที่เสมอกัน ฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่แอตเลติโกมาดริดยันได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่4นะครับเป็นศึกกัลโช่เซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสครับเจอกับเวโรนานะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามตูรินสเตเดียมนะครับเตะกันในเวลา ตี 2:45 นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับยูเวนตุสนะครับอยู่อันดับที่5นะครับแข่งไปแล้ว23นัดชนะ12เสมอ6แพ้ไป5เกมยิงได้34เสียไป21ประตูมีอยู่42คะแนนครับ ส่วนเวโรนานะครับอยู่อันดับที่9ครับแข่งไปแล้ว23นัดชนะ9เสมอ6แพ้ไป8เกมยิงได้43เสียไป38ประตูมีอยู่33คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ10นัดหลังสุดยูเวนตุสครับเก็บชัยชนะไปได้4ครั้งเสมอ3แล้วก็เป็นฝั่งเวโรนาครับเก็บชัยชนะไปได้3ครั้งครับฟอร์ม10นัดหลังสุดนะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับยูเวนตุสเก็บชัยชนะไปได้6ครั้งเสมอ4ครั้งโดยที่ยูเว่10นัดหลังสุดนี้ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับส่วนฝั่งเวโรนานะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้4นัดเสมอ2แล้วก็แพ้ไป4เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เวโรนาเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่2รายก็จะเป็นเลโอนาร์โด โบนุชชีกับเฟเดริโก เบอร์นาเดชีนะครับ1รายที่ติดโทษใบแดงนะครับหรือติดโทษแบนเนี่ยก็จะเป็นมาเนลโลคาเตลลี่นะครับ1รายที่วันนี้ยังไม่มีชื่อเนื่องจากมีปัญหาด้านโควิด -19 ก็จะเป็นอเล็กซานโดนะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าอลิกรีนะครับจะวางระบบ 4-4-2 นะครับแล้วก็คาดว่าอลิกรีจะใช้ผู้เล่นหน้าใหม่ลงเล่นในวันนี้นะครับคู่ตรงกลางวันนี้จะใช้อาตูนะครับจับคู่กับซากาเลียนะครับแล้วก็คู่หน้าในวันนี้ครับจะใช้อันวาโรโมโรต้าจับคู่กับดูซานวลาวิชศูนย์หน้าป้ายแดงที่ย้ายมาจาก ฟิออเรนติน่าวันนี้คาดว่าจะมีชื่อลงมาตัวจริงอย่างแน่นอน ส่วนฝั่งเวโรนานะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมี1รายก็จะเป็นพาเวลเดวิดโดวิชนะครับอีก1รายที่ติดโทษแบนนะครับก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างโจนี่ซิเมโอเน่นะครับโดยวันนี้เวโรนาจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับคู่ playmaker ตรงกลางนะครับจะใช้บาลักจับคู่กับคาปราลีนะครับ ส่วนศูนย์หน้าวันนี้นะครับก็จะใช้อีวานคาริชลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปนะครับคู่นี้เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ เวโรนานี่เทียบชั้นยูเวนตุสไม่ได้เลยนะครับแต่มาในช่วง 2-3 ปีหลังนี้ เวโรนานะครับมีผลงานในกันโชเซเรียค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวและชั่วโมงนี้นะครับเวโรนาเป็นอีกหนึ่งทีมในศึกกันโชที่แพ้ยากจริงๆการที่มาเจอกับยูเวนตุสในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่ายูเวนตุสงานเหนื่อยแน่นะครับที่ต้องมาเจอกับเวโรนาในชั่วโมงนี้ซึ่งคุณภาพผู้เล่นนะครับยูเวนตุสดูเหนือกว่านะครับแต่เวโรนานะครับมีดีที่การเล่นเป็นระบบการเข้าทำแบบเป็นระบบนะครับฉะนั้นเกมวันนี้ยูเว่เหนื่อยแน่นอน เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ยูเวนตุสต่ออยู่ที่1ลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้ยูเวนตุสอาจจะเก็บ3แต้มได้นะครับแต่ลึกๆแล้วนะครับในเกมวันนี้ผมมองว่ายูเวนตุสจะชนะไม่ขาดคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับโอเคนะยูเวนตุสเนี่ยถือว่ามีอาวุธหนักแล้วก็อาวุธค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับส่วนเวโรนาการเล่นเป็นทีมเยือนก็มีผลงานดูดีเหมือนกันนะครับแต่การที่มาเจอกับยูเวนตุสการที่เวโรนาจะเก็บแต้มออกไปแบบเต็มๆแบบ3แต้มเนี่ยน่าจะยากแต่ผมเชื่อว่าในวันนี้นะครับเวโรนาน่าจะยันได้ฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนเวโรนายันไหวฟันธง เรามากันที่คู่ที่5นะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดครับเจอกับกรานาดานะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามซานเตียโกเบอร์นาเบลนะครับเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับอยู่อันดับที่1ครับแข่งไปแล้ว22นัดชนะ15เสมอ5แพ้ไป2เกมยิงได้47เสียไป20ประตูมีอยู่50คะแนนครับ ส่วนกรานาดานะครับอยู่อันดับที่15ครับแข่งไปแล้ว22นัดชนะ5เสมอ9แพ้ไป8เกมยิงได้26เสียไป33ประตูมีอยู่24คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ10นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้เจอกันเป็นฝั่งมาดริดเก็บชัยชนะได้ทั้ง10นัดรวดเลยนะครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการของเรอัลมาดริดเก็บชัยชนะไปได้4นัดเสมอ4แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เรอัลมาดริดนะครับแพ้ให้กับบิลเบาไปด้วยสกอร์1-0ส่วนกรานาดานะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้4นัดเสมอ3แล้วก็แพ้ไป3เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่กรานาดาแพ้ให้กับโอซาซูน่ามาด้วยสกอร์2-0ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีหนึ่งรายก็จะเป็นเฟลมันดี้แล้วก็เมนดี้เองตอนนี้ก็ คาดว่าจะไม่มีชื่อในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ อีกหนึ่งรายที่ติดโทษแบนหรือติดโทษใบแดงก็จะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ หนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างคาริมเบนเซม่านะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าอันเชลติจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนก็จะยึดผู้เล่นตัวหลักก็จะเป็นโทนี่โคส ลูก้าโมดริชแล้วก็คาเซมิโร่นะครับ ส่วน 3 ประสานในด้านหน้าวันนี้น่าจะเป็นโอกาสของเอเดงอาซา มาโกเซเซโยแล้วก็ถ้าเบนเซม่าเช็คความฟิตผ่านก็จะมีชื่อลงเล่นวันนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนกรานาดานะครับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก็จะมี2รายก็จะเป็นเนเดอร์โซลาโนกับซานติอาโกเอเลียสนะครับ โดยวันนี้นะครับกรานาดาจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับ คู่กองหน้าวันนี้จะใช้โมริน่าจับคู่กับหลุยส์ซัวเรสลงล่าตาข่ายคู่กันนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ มีผลงานบนตารางคะแนนค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มาดริดนะครับระยะหลังเนี่ยดูทรงแล้วเริ่มจะออกทะเลบ้างนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ ส่วนกรานาดานะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ชนะไป 1 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เรียกว่ากรานาดาเองก็ผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับ วันนี้กรานาดามาเยือนเรอัลมาดริดในเกมวันนี้นะครับ ผมมองว่าทีมเยือนน่าจะรอดยาก เรทราคาวันนี้นะครับ เปิดมาที่เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับ จากเรทราคานี้นะครับมาเหมือนจะแพงไปนิดนึงนะสำหรับเรอัลมาดริดนะครับ แต่ผมมองว่าในเกมวันนี้เป็นเกมสำคัญอย่างยิ่งที่เรอัลมาดริดจะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลคืน ฉันครับคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกมองฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเรอัลมาดริดเหนือกว่าทุกมิติ คู่นี้ต้องมาลุ้นกันหน่อยว่าเรอัลมาดริดจะยิงเม็ดที่ 2 ได้หรือเปล่า ฉันครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดลุ้นเม็ด2ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้หยิบยกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คู่ไหนสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ คู่ไหนจะพลิกล็อกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกับผมได้นะครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ